สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่ปากช่องนะครับผมอยู่บนยอดเขานะครับ อันนี้จะเป็น submerse สามแรงนะครับผมสองร้อยยี่ สองพันสองร้อย ของ แอล วี Top Sun นะครับผมน้ำไหลแรงนะครับน้ำเต็มท่ออันนี้เราหย่อนลงไปอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับ ระดับน้ำที่เราหย่อนลงไป อันนี้จะใช้แผงสิบแผงนะครับผม อันนี้ครับอันนี้เป็นการขโมยของลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้กล่องเราใช้ของ แอล วี Top Sun เลยนะครับ อันนี้ได้ใช้ได้สองระบบนะครับผม เอ ซี ดี ซี นะครับ สองระบบนะครับผม ตอนนี้ทำงานมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้ อันนี้เราต่อไฟให้ลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้ตู้ก็ล็อกการขโมยได้นะครับผม ของมันแพงครับผมช่วงนี้ น้ำไหลแรงมากครับตอนนี้ทีมงานกำลังทำความสะอาด ใบหน้านะครับทำงานกันทั้งคืนนะครับผม เราเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้โครงสร้างแผงนะครับ ทำให้ครับ ครับ ครับ นะครับ ครับผมเป็น mono half cell นะครับผม หรือเราจะใช้อ่า poly half cell ก็ได้นะครับสิบแผงนะครับผม น้ำไหลแรงมากนะครับ ครับ อันนี้ถ่ายรูปส่งงานลูกค้านะครับ ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ของเรานะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สาม หก นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ นะ เสมอรับประกันสองปีนะครับ มีการขโมยให้เรียบร้อยนะครับ เสาเป็นเหล็กกัลวาไนซ์หน้าสี่นะครับผม